วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ขออำนาจคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เป็นประธานในพิธีเปิดงาน
นะครับปกป้องดูแลพี่น้องเพื่อนๆผู้พิทักษ์ป่าทุกๆ
วันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลก ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก World Ranger Day สองพันยี่สิบสาม เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี
หรือสปกพ
และการทำงานอันเสียสละ
ในพิธีมอบธงภายใต้คำสั่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าแห่งชาติหรือพปกหนึ่งวัน
ของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ในการปกป้อง รักษา ทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ถือว่าเป็นวันที่รำลึกนึกถึง
รวมถึงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงาน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การสร้างสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ที่ปฏิบัติงานทั่วประเทศ และกับบุคลากรภายในและภายนอกหน่วยงาน และแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและศักยภาพการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าด้วย โอกาสนี้ ดอกเตอร์ยุทธพล อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เป็นการออกปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าจำนวนสามสิบ
นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นาย
นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายอภิชัยเอกวนากุล รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจตรีเพชรรัตน์แสงชัย ผู้อำนวยการมูลนิธิฟรีแลนซ์ประจำประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
นอกจากจะเป็นการเชิดชูเกียรติแล้วยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ได้
ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมป่าไม้ ตลอดจนหน่วยงานพันธมิตร
ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรเจ้าหน้าที่ในการพิทักษ์ป่ารักษาทะเล
ทั้งใน และระหว่างประเทศ เข้าร่วมจัดงานในครั้งนี้ ณ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี โดยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของทั้งสามหน่วยงาน ได้แก่ พช อส ปม เป็นผู้ที่มีความเสียสละ ปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท อุตสาหะ อุทิศตนปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ยากลำบาก และเสี่ยงภัยของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ถือเป็นการกระทำอันมีเกียรติ ควรค่าแก่การยกย่อง เชิดชู ภารกิจของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ทำให้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้พิทักษ์ป่ารวมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คน แบ่งเป็น กรมอส จำนวน สองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า คน กรมพม จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน และกรมทช จำนวน
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่
สามร้อยแปดสิบแปด คน
จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทั้งสิบนายด้วยค่ะ
โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว
เป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่มารับมอบของเจ้าหน้าที่นะครับส่วนที่เหลือเป็นการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับลำดับถัดไปเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จำนวนสิบนายนะครับ
และได้ให้การดูแลช่วยเหลือด้านสวัสดิการ และการสนับสนุนยานพาหนะ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งหน่วยงานในสังกัดที่เกี่ยวข้อง
ทั่วโลกเลยค่ะ
และทั้งสามหน่วยงาน
แล้วกระแสนะคะของการอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์
เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้ให้ดีที่สุด รวมถึงสนับสนุน ให้มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการปฏิบัติงานให้เป็นระบบ มีมาตรฐาน และลดความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ในการเข้าปะทะกับผู้ที่กระทำผิดเกี่ยวกับการป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ เนื่องจากความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นอกจากนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ยังผลักดันในการปรับฐานเงินเดือน ค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจาก เก้าพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปอีกด้วย